จ็ด
หกสี่เจ็ด
โอ้ย ของแท้ตัวนี้บาทเทื่อนี้สามคนคือเพิ่นแต่งสุดคือกันแท้คือ
ลาว
สุดลาว
คนอุบล
คนอุบล อ๋อลาวอุบล
อ่าสุดลาวมา เพิ่นก็ เพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขเพิ่นร้องอยู่ในห้องน้ำ
บ่ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าให้ฟังโอ้เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นเลือด
อืม
แบบเก่าเลย
ฝันว่าเห็นเลือด
แบบแบบงวด59เพิ่นว่าเอ้า
อืม
ฝันแบบงวดหาเก้า
อืม
แม่น
มันเข้าตรง
ความฝัน
แม่นเพิ่นก็มาฝันแบบเก่า
ๆวันนี้อาจารย์ก็เลยฝันให้ฝันอีก
อืม
โอ้
ฝันอีก
แบบเก่า
แบบเก่า
เลขสิออกคือเก่านี่ละ
คือเก่านี่แหละ
ตรงๆว่าแม่
แม่น
อืม
และอาจารย์ก็มั่นใจพร้อม
แม่ก็จะเอาแบบเก่า เออโตกลับแม่บ่เอา เอาอยู่บ่เอาหลาย แม่ต้องเอา47นี่คักๆเลยล่ะ
ค่ะ เอาตรงๆนี่เนาะ
สี่เจ็ดครับ
ตรงๆเลย เพราะว่าอาจารย์นี่ตรงแล้ว
อืม อืม
อาจารย์บอกให้ฟาดเท่าไรแม่
ตรงแล้ว หวยเพิ่นบ่ว่าแล้วแม่ลั่นปากเองแล้ว แม่ว่าพันคูณพันเองแล้ว
อืมคุณพันเลย
จัดเองเลยติ
แม่นจัดเอง
จัดเองเลย
อืม
เลย ได้มักแล้ว
แม่น
อืม
อืมพันคูณพัน
อืม
แสดงว่าให้มาเอาอยู่นี้เลข
ให้มาเอาอยู่นี้เมื่อคืนนี่บ่ทันได้เบิ่ง
เอา
ค่ะแม่
อืม
ฝันจังไดเนี่ยมามาน้ำน้ำรุ่นน่ะนะบ่ทันได้ฟังความฝันแหม
ฉีกซองแล้ว
ฝันจั่งใดจั่งได้มา
เอาเอาบอกความฝันสู่ฟังใหม่เนี่ย
มารุ่นหมู่ของเสียงดังกว่าหมู่นี่
ฝันจั่งใดจั่งได้มานี่
อันนี้ความฝันอาจารย์นั่นว่าอาจารย์ฝันแล้วได้แล้ว
บ่ฝันเลยว่าได้ได้น่ะมาฝันเมื่อคืนนี่เต้ากันแล้วว่าสิมา
ค่ะ
อืม
เต้ากันแล้วว่าสิมาบัดนี้เมื่อคืนไปนอนฝันบาด
อืม
สิชวนกันแล้วว่าสิมา มานอนฝันว่าได้ไปไสแล้วกับเพื่อนเพิ่นหิ้วเตาอันใหม่ๆเด้
ค่ะ
อืม
เตาบักใหญ่อู้เท่านี้คือหิ้วถือข้างแท้ข้างนี้ มีผู้ว่าให้ให้เพิ่นจื้อเงินข้างนี้นะเพิ่นก็ไปหิ้วถือข้างเออ
ค่ะแม่
เออ แม่ก็เลยว่า
อืม
ห้วยเท่านี้บัดนี้แม่บ่มีแนวหิ้วแม่ก็ย่างลงไปย่างลงไปไปเห็น
อืม
แม่หญิงผู้หนึ่งเสื้อเพิ่นนุ่งเสื้อขาว มามาแม่มาอันมาเสียงทายน้ำเพิ่นเพิ่นว่าบูชาอันซองละร้อยเท่านั้นละเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะแม่
อืม
แม่ก็รับเอาซองแล้วบ่ได้จกเงินร้อยเพิ่นได้แม่ก็ไปกรีกถุงอันพลาสติกออกกำลังว่าสิเบิ่งโตเสียงสะเดิดขึ้น
ค่ะ จะเดิดตื่น
ว่าท่านใดกำลังมาได้
บ่ทันได้เห็นฮอดเลขซ้ำ
มาได้แล้ว
มาได้อยู่นี่
มาเอาเวลามาได้อยู่นี่
มาได้อยู่นี่แล้ว
ได้กับอาจารย์แล้วบ่นี่
บัดเดินทางมาพี่จังได้
มาพี่มาพี่จังได้
อืม
มั่นใจเลยบาด
แม่มาจากไสน้อนี่ครับ
มาจากน้ำยืนค่ะ
ค่ะ
มาจาก
โอ้ มาจัก
อ๋อ
น้ำยืน
คนนี่
น้ำยืนอุบล
มาหาคน
เมืองอุบล
มาห้าคน
อ้าวคือเห็นสาม
พุ่นพุ่นสองผัวเมียเพิ่นถ่าลูกถ่าย
อื
อ๋อค่ะ
ม
คนถ่ายอยู่รถนะคะท่านผู้
อืม
ค่ะ
ชม
เพิ่นขับรถมาให้
อ่ะ ใจกันนี่เลยแม่ว่า
ลูกชายขับรถมาให้พาแม่ไปในแม่สิเติมน้ำมันให้เลยว่า
อืม อืมอยากมาหาอาจารย์แรง
ลืมถามสื่อคุณแม่ชื่อว่าอย่างน้อ
แม่ชื่อว่าจั่งใดก่อน
แม่เพียร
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 ค่ะแม่เพียร
อันคุณแม่นั่นเด้แม่บุญ
แม่
แม่บุญมี
มี
ทางนี้ก็ฝันแม่นอยู่แม่นบ่
ทั้งพี่ได้แม่
อันนี้ก็ฝันแม่นอันนี้
แม่เพียรกับแม่บุญมี
ฝันบ่ได้แต่ว่าจื่อ
ก็ฝัน
แม่บัวล
บ่ได้
ฝันบ่ได้
า
เอาบอกสู่ฟังในเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังได
อืม
มี
มานำกันแสดงว่าสิเฮงวันนี้แหละ
บ่ฮู้ก็ยังว่าจื่อบ่ได้พันว่าได้ของนั่นล่ะ
แม่นแม่น
เนาะแม่เนาะ
อืม
จักแม่น
แม่นแม่น
แต่ว่าเสี่ยงเสี่ยงเลขสองเจ็ด
ไปโหลดเสียงว่าไปถามลูกสาวลูกสาวว่าสำโรงทาบบ่ไกลใดมันบ่ไกล
หืม
เสี่ยงเลขสองเจ็ดก็เลย
ใดมันว่าจังซี่
อืม
ผู้ลูกผู้ลูกพามาว่าอู้บ่มันไกลโพดบอกอี
จักเอาหยังมาให้ก็จื่อบ่ได้นะก็
เสียงเสียงเลขได้ก็สองเจ็ด
แม่สูงทางไปค่อยเขียนไว้แล้วตัวเพิ่นบอกข่อย
โอ้เมื่อคืนนี่นะ
อื อือ ๆ
อยู่บ้านกอแก้วตำบลกอแก้ว
บ้านเลขที่
อืม
อืม
ก็เลย
ก็เขียนเรียบร้อยที่อยู่เรียบร้อย
บ่ได้เขียนบ้านเลขที่ฮู้แต่ว่าบ้านกอแก้วตำบลกอแก้ว
ก็เลยมานี่มาได้ตัวนี้อีก
ค่ะ
อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์
อืม
แม่เขียนไว้แล้วหลงบ่ได้แม่สิเปิดให้เบิ่งนี่ก็เลยว่า
ค่ะ
โทรไปถามไผครับ ไอ้มาน่ะ
บ่บ่
เบิ่ง YouTube
โทรมาหาอาจารย์
อ๋อโทรมาหาอาจารย์เอง
เบิ่ง
โทรมาหาอาจารย์
เลย
บ่
อยู่ว่าฝากเงินไปแล้วเด้ออาจารย์ ผู้ขาไปบ่ทันดอกบวงสรวงซื้อให้เงินเพิ่นซื้อมาซื้อก่อนน่ะนะ
ค่ะ
ถูกจักบาท
ฮะ
ถูกนำเพิ่นจักบาท บักเขียนใส่หน้าน่ะ ตตอนเขียนใส่หน้า
เขียนน่ะ
หาเก้าน่ะ
ห้า
59
ถือจักบาทแม่เพิ่นว่า
ห้าร้อย
หือ
ห้าร้อย
500 ป๊าดเราคือ
ค่ะ
อืม
กล้าซื้อฮอด500เนาะ
อ่า
ก็เลยทำบุญ
อ่า
เลาว่าสิซื้อเป็นพันพู้นเลา
นำเนาะค่ะเนาะ
โอ
ว่า
ค่ะ
ค่ะ
้
ว่าสิซื้อ
งวดนี้เอาเป็นพันนี่แม่ว่า
งวดนี้จะเอาเป็นพัน
อื
เอาย้ำตัวเลขให้แน่
เป็น
ม
แม่
ตัวนี้แล้วบักสี่เจ็ดนี่ล่ะ
นั่น
บัก 47นี่นะ
อืม อืม
ตัว
อืม
เอาเป็นพันแท้นะ
นี้ละ
โอ้แถวบ้านเอิ้นว่ายามปันงัวน้อยเข้าสวน
ค่ะ
พวกแม่เป็นจังซี่ตัวล่ะ
บ่
บ่
ฮะ
บ่แม่นว่าแต่ได้ยินมาได้ยินนั่นนั่น
อ
มา
ื
มัก
ไป
ม
แบบนี้
เลยบ่
เลย
ได้ได้ยินอาจารย์บอกรึยังนี่
อืม
ได้ยินแล้วค่ะ
ไปหาเพิ่นแล้วบ่นี่
ไปหาแล้วกราบแล้วค่ะกำลังสิลาเมื่อแล้วมาตีฆ้องนี่
อ๋อ
อืม
ตีข้องดังบ่แม่ดัง
อ๋อ
โอ้ยดังบักมวนเลย
บ่ บ่
อืม
แอบ
เอาอีกแหน่จักเก้าเทื่อเอาอีกแหน่จักเก้า
เอ้าบ่ทันได้ได้ยินแหม
นะ
เทื่อบ่ได้ยิน
หนูบ่ทันได้ยิน
โอ้ย
ผู้ใดสิตีบัดนี้
เออ
เอาให้แม่มีตีก่อน
อา
เอ้าแม่มีตี
อา ๆแม่มีตีฆ้อง
ตัวนั้นบ่ทันได้หลาย
มันสิดัง
ดัง
บ่
มันสิดังคือเลข
บ่
มันสิดังถึง 49บ่
อาจารย์แซมบ่
มันสิดังเป็น49
ค่ะ
49บ่
สิดังบ่เจ็ด
สีเก่าได้47ติเนาะ
โอ้ 47
พู้นน่ะ
ค่ะ
47 49 โอ้ย สาธุ ดังอีหลีตัวนี้ 47
ขอให้ปังๆเด้อ
อ่าปังปังดังดังๆเฮงๆรวยๆเด้อค่ะสิบบ้านซาหาบ้านลือ
ปังๆคือเสียงคองเลยเด้อ ไกลปานใดก็โดนใจมา
หาเก้า งวดนี้ให้เป็นสี่เจ็ดตรงๆบ่แม่
แมนสี่เจ็ดหก
โอ้ยได้นับบ่ล่ะ
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
เพิ่นให้สามตัว
หกสี่เจ็ดเท่าไหร่
อิหยังเกาะแม่
หกสี่เจ็ด
เอาเท่าไหร่เกาะ
ตัวนี้
บอก
ตัวนี้
เอ้า สามตัวมี เพิ่นให้สามตัวนำบ่
แมนสามพันโอ้อันสสามตัวก็สิลดลงมาให้ดอกสิเอาหาร้อยคูณหาร้อย
ค่ะ โอ
อือ
อื้
อืม
ม
สองตัวเด้
สองตัวสิเอาพันคูณพัน
อืม
จ้า
ตัวใดเกาะแม่ บ่หนึ่งผมบ่ได้ยินแหม
ห้องดังๆเลยแม่
หือ
สามตัว
บอกแหน่
สี่เจ็ด
47 สามตัว
เจ้าพ่อละว่าสี่เก่า
เออ หูหาเรื่องอีหลีเด้
หูหาเรื่อง
โอ้ย นี่ละหูหมาน
เออ
หูหมานสาธุ
สาธุ
สามตัวเด้แม่ สามตัวเด้
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
นั่นแหล้วหกมันอาจเป็นเก้าได้ เก้าสี่เจ็ดก็ได้เดะ
ค่ะใช่ใช่
อย่าบอกไปหลายทีละอาจารย์เราจะให้ให้
ว้าย
เออ
โอ๊ยตบปากเจ้าของก่อน
แต่ว่าแต่ก่อนแล้วยังบ่ให้
การนอนผิดสมควรตาย
แต่มันนอนผิดสมควรตาย
แล้วยังบ่ให้กลับหัว
บ่ให้
เอาตรงๆ
เออ
กลับเลย
นี่แม่
บ่
ให้ตรงๆ
เออ
เอาตรง
อืม
เออเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้กลับ ก็เลยแม่ก็เลยบ่กลับ
บ่ อ๋อ
อืม อาจารย์ละว่าอย่าไปกลับมันหลายตูละว่าแม่ก็จื้อเอา
อืม จื่อเอาอืม
อืมแม่
ส่ำนี้ก็ยังสิพอแห้งแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
ๆ โอ้ ตีดังอยู่ได้บางหันเนาะ
ร้อยร้อยเงินค่าสินเขาเจ้ามาซื้อ
โอ้
ค่ะ
ย แอด
เขาเจ้าเอาสิไหมไป้ขายเขาเจ้าก็เอามาส่ง
โอ ยเบิ่งเบิ่งเสือเพิ่นใส่ผ้าไหมตัวนี้
ผ้าไหมย่างดีพุ่นล่ะ
เอ้าคือใส่คือกันแท้นี่
เออผ้าไหม
เออผ้าไหมย่าง
มาเป็นทีม
บ่ได้นัดกันเด้ล่ะก็นุ่งมาพอกัน
งามเลย
โอ้ย
บ่
ตาย
อยู่คนละโซนบ้าน
บ่
จะได้จังเลือกเสือ
คนใส่เสื้องาม
โอ้นุ่งมาพอกัน
เออ
อืม
ผู้นั้นก็อยู่เว้นออกข้อยก็อยู่ทางเว้นตก
โอ้ โอ้
อืม
ให้ลองเข้าใกล้ๆกัน
คอยนั้น
สมา
เบิ่งลองเข้า
คอยนั้น
ประชุมกันแบบบ่ได้นัดหมายอะเนาะนี่เนาะ
ใกล้ๆกันเบิ่งมันเสือพิมพ์เดียวกันบ่นี่
คอยนั้นอยู่กลาง
เออเข้าเข้า
สร้างเดียวกัน
บ้าน
มาเบิ่งแหม่มันสร้างเดียวกันบ่ผมอยากเบิ่งเบิ่ง
บ่นี่สร้างนี่ สร้างตัด
ว่าแม่นสร้างเดียวกัน
กลางเดียวกันนั่นแหละ
สร้างเดียวกันออกแบบ
แต่มาประชุม
โอ
คล้ายๆกันนี่
บ่ได้นัดหมายกันเลย
้ คล้ายกันเลยตัวนี่
มาข้าบูชาลูก
สามใบเถา
มันเป็นเดือนสาม
สาวสำหน่อยจากเอ่อ
โอ้
มาประชุม
น้ำยืน
ยอะไร
บ่ได้นัด
เด้
ลูก
หมาย
อ
อะไรลูก เห็นทั่วประเทศไทยและล่ะซ้ำนี่
บ่ เอาคนนี้ลองเว้าหกคนนี้ลองเว้าสี่คนนี้ลองเว้าเจ็ดเบิ่งเอา
หกสี่เจ็ดนะคะ
หก สี่เจ็ด
นานที่เราเห็นบ่แท้ๆละบัดเทื่อนี้แท้ๆละ
สามก้อนเสาหกที่เจ็ด
เออ เอาเอาเอา
สี่ เจ็ด
อา
อ่า
เอาอีก
เอา
เอา
หกสี่ เจ็ด
อาโอ้ย สุดยอด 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 สาธุครับ
ข้าเจ้าพาเรียนหยังเจ้าก็เรียนน้ำเดินเนาะ
อา เลย อาขอบคุณหลาย
อืมเอา
บ่
ออก
เออออกแท้ๆ
ออก
อืม
เอ๊
เฮ้
ขอบคุณค่ะ
จ้ะๆๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันมานำกันเด้อสาธุมันมานะคะ
แม่สิมาได้บ่นี่
เอาใส่ว่าอยู่น้ำยืน
นี่
แม่
เอาเพิ่นว่า
มาเลย
สิคือไปเลยโอ๊ย
ไปเลยโอ้
ใช้ใช้หอน้ำเยื่อนี่ละ
เพิ่นเนาะ
โอ๊ยโอ้
เพิ่น
เออหมกเอาเอาเอาลุกลุกลุกขึ้นบ่นี่เอาขอ เดี๋ยวขอถ่ายรูปสามคนเนี่ยให้ลองอีกเบิ่ง
อันเฮามาอยู่นี่มันอยู่ข้างเว้ย
หกสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
โอ้ย ของแท้ตัวนี้บาทเทื่อนี้
หกสี่เจ็ดของแท้ที่
เออของแท้ของยกโป้ยกโป้โอ้ยกโป้ยกโป้
ค่ะ
โอเค
กันเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
บ่าวเท่เคยได้เบิ่งบ่
ครับผม
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ช่อง YouTube นี่
เอา
เอาซอง
จ้า
กำกำ
เบิ้งเบิดสู่ซองก็แม่เด้อ
กำหกสี่เจ็ดใส่กระเป๋าไปบ้านเลยเด้อ
กำแล้วค่ะ
กำใส่แล้วบ่เนี่ย
กำแล้ว
โอ้สะพายใส่กระเป๋าแล้ว
แม่กำน้ำหนองเนาะแม่นี่ล่ะแม่จำดีดีๆเด้นี่แม่กำไว้ดีดีๆเด้
อ๋อหกสี่เจ็ด
กำไว้แล้ว เออกำไว้แล้ว อืม
ครับ
อืม
ครับ
กำไว้แล้ว
บ่มีทางว่าสิรุดเนาะ
อ่ะ
อ้าวขอบคุณ
แม่เนาะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับอ่ะโชคดีเด้อแม่เด้อ
มวน
อ่าอ่าอ่าโชคดีครับไป
ก็มวนแม่ก็มักมวนเนาะ
ครับเขามาจากไสก่อสามคนวันหนึ่งคือ เขาทาแต่เขาว่าก็ถือกันบักลาย
เออ เพิ่นว่าเพิ่นถูกหลาย
บ่
อืม
โทรหาอาจารย์บ่ให้จั่งใด
สิมาอีกอยู่
มันสิมาอีกอยู่
เออ เพิ่นสิมาหาเรื่อยเรื่อย
อืม
มา มาเรื่อยเรื่อยล่ะเลข เพราะว่ามันบ่แน่บ่นอน
บ่
เพิ่นก็สิมาตามแนวทางตลอด สิมาหาอาจารย์อยู่เรือน
อืม สิมาหาอาจารย์อยู่เรือน
อืม
สามคน คือเพิ่นแต่งชุดคือกันแท้คือชุดอิหยังเขาเอิ้นชุดผ้าไหมบ่อาจารย์
อ่า ชุดลาว
ชุดลาว
คนอุบล
คนอุบล อ๋อ ลาวอุบล
อ่าชุดลาวมา เดินทางมาหา
ครับ
เพิ่นก็ เพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขเพิ่นร้องอยู่ในห้องน้ำ
บ่ อืม
เออ ร้องอยู่ในห้องน้ำ
ที่ที่เพิ่นถูกเลขได้อาจารย์ที่เขียน
ในหน้าผากให้หมอป้อม
โอ้เพิ่นเบิ่งตัวนั้น
เบิ่งตัวนั้น
อืม
เพิ่นว่าบ่ตามไผแล้วเพิ่นว่า
อืม
สิตามแต่อาจารย์แซมนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ตัวเดียวให้เข็นเข็นเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า
อืมอ๋อ
ก็เพิ่นว่าอาจารย์บอกเพิ่นว่าอาจารย์มั่นใจ อาจารย์ว่า
อืม
ถ้าถ้าจะให้ความมั่นใจต้องวันที่สิบสี่โค้งสุดท้าย
อ๋อ ครับ
อันนี้ให้ไปก่อน
ให้เพิ่นไปก่อน
อ่า อย่าฟ้าวว่ามั่นใจ
อืม
เดี๋ยวถ้าให้มั่นใจต้องวันที่สิบสี่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็ติดตามเรื่อยเรื่อย เห็นบ่ว่ามันลูกศิษย์ลูกหาถ้าผู้ใดมาหาก็สิได้โชคได้ลาภจากอาจารย์
ครับ อืม
ก็มีเดินทางมาหากำลังเดินทางมาแหน่
ตอนนี้กำลังเดินทางมาก็มี
แม่นกำลังเดินทางมาก็มีเรื่อยเรื่อยมาหาอาจารย์
อืม
ทีนี้ก็
สามยายนี่เพิ่นให้เพิ่นไปตัวใดล่ะอาจารย์
สี่เจ็ด
ให้เพิ่นไป47
เลขก็สิเขียนสี่เจ็ดนั่นล่ะ แต่ว่าบัตรมาจุดกระโพกจั่งใดได้เจ็ดสี่
อืม อืม
เลขตรงกันก็เลยว่าฮ้วย
อืม
มันบังเอิญ
เห็นบ่ที่อาจารย์บอกผมว่าให้ไปเอากระโพง
แม่น
ก่อนสิเอาให้ไปอิหยังก็อธิษฐานก่อน
แม่น
เออ
อธิษฐานให้นับ นับเสี่ยงทายก่อน
เออ
สิบเก้าเทื่อแล้วก็จั่งหยิบกล่องนั้นมา
หยิบกล่องนั้นมาผมก็เฮ็ดตามอาจารย์
เออ เออ
หยิบมาได้74เลย
แม่น
ว้าแต่มันตรงคืออาจารย์คักแท้
เลขก็สิเขียนให้
เออ
เลขได้มาก็เลยว่าเพื่อความแน่ใจก็เลยเอาใกล้ใกล้มื้อวันที่สิบสี่อีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ ครับ
บัดทีนี้อาจารย์ก็มั่นใจ
ครับ
แล้วก็ขอให้รอคอยเนาะ
อืม ครับ
รอคอย
อืม
บ่ต้องโทรมา
ครับ
ติดตา ติดตามในช่อง YouTube
ครับ
อืม รอคอย เดี๋ยวสิอัปเดตให้เรื่อยเรื่อยติดตาม
ครับผม
อ่า พยายามกดไลก์กดแชร์ไว้เด้อ
อา ครับผม อะ ขอบคุณอาจารย์หลายครับผม
อา ๆสาธุ
ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ